สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าทักษิณขออภัยโทษ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายณัฐีทองปราดซึ่งเป็นผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ได้กล่าวถึงกรณีที่ญาติของ ผู้ต้องขังคือนายทักษิณชินวัตร จะเข้าเยี่ยมอาการของนายทักษิณในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะครับเนื่องจากว่ากักตัวครบกำหนด ห้า วันแล้ว ณัฐีบอกว่าอย่างนี้ครับญาติสามารถเข้าเยี่ยมได้ที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับเนื่องจากตัวนายทักษิณตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ลักษณะการเข้าเยี่ยมเนี่ยจะขึ้นอยู่กับสภาพที่ผู้ต้องขังอยู่โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลระหว่างการเข้าเยี่ยมให้มีการเว้นระยะการเยี่ยมอย่างเหมาะสมซึ่งการเข้าเยี่ยมที่โรงพยาบาลก็เป็นกรณีปกติทั่วไปกับนักโทษรายอื่นๆที่รักษาตัวอยู่ญาติสามารถเข้าเยี่ยมที่โรงพยาบาลได้เช่นเดียวกัน การเข้าเยี่ยมจะขึ้นอยู่กับระเบียบของกรมราชทัณฑ์นะครับโดยผู้เข้าเยี่ยมเนี่ยต้องเป็นญาติที่ลงทะเบียนเอาไว้ไม่เกินสิบคนหรือเป็นบุคคลที่ผู้ต้องขังประสงค์ให้เข้าเยี่ยม ตอนนี้ลงทะเบียนครบสิบคนไปแล้วและการเยี่ยมต้องจองผ่านระบบแอปพลิเคชันจากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบตามคุณสมบัติตามที่ลงทะเบียนเอาไว้ก่อนจะออกบัตรอนุญาตให้กับผู้เยี่ยมจากนั้นจึงจะเข้าเยี่ยมได้ ส่วนนี้ทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยได้ประสานกับทางโรงพยาบาลตำรวจเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนรายชื่อญาติที่จะเข้ามาเยี่ยมในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนั้นคงเปิดเผยไม่ได้เนื่องจากว่าเป็นสิทธิ์ของญาติ อาการของนายทักษิณช่วงนี้ อยู่ในการดูแลของแพทย์ ส่วนการส่งตัวกลับไปยังโรงพยาบาลกรมราชทัณฑ์นั้นขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลและกรมราชทัณฑ์จะต้องมีการปรึกษาหารือแล้วก็ประเมินอาการตอนนี้อาการยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องรักษากับโรงพยาบาลตำรวจนะครับ ส่วนการตั้งข้อสังเกตว่าจะมีการส่งตัวนายทักษิณไปโรงพยาบาลอื่นๆนั้น ยืนยันว่าต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์การส่งต่อผู้ต้องขังเป็นไปตามหลักอยู่แล้วนะครับต้องมีการพิจารณาอาการเจ็บป่วยตามระเบียบและอำนาจตามขั้นตอน ผมมีหน้าที่ดูให้เป็นไปตามกฎหมาย หากว่าระเบียบและกฎหมายไม่ให้ก็ดำเนินการให้ไม่ได้หรอกครับ ส่วนเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษนั้นขณะนี้ทางครอบครัวของนายทักษิณเนี่ยได้มีการติดต่อสอบถามข้อมูลมาบ้างแล้วนะครับในระหว่างนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบและการรวบรวมเอกสารเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษ ซึ่งกรณีการขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยเป็นกรณีทั่วไปที่ผู้ต้องขังทุกรายสามารถขอพระราชทานอภัยโทษได้ตามปกติอยู่แล้วนะครับ